อย่างที่จังหวัดแพร่ค่ะทางด้านของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะมีการประชุมยกระดับการเฝ้าระวังป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองเครือข่ายทสมสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือที่จังหวัดแพร่ค่ะ ที่สถาบันพัฒนาการป่าไม้ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายสมศักดิ์สภโกศลกุลอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นประธานการประชุมยกระดับการเฝ้าระวังป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองให้แก่เครือข่ายทสมสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือค่ะซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีประธานเครือข่ายทสมจากสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมประชุมเพื่อให้เครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแนวทางแล้วก็มีการซักซ้อมความเข้าใจในการเสริมบทบาทของเครือข่ายทสมสร้างการรับรู้ให้กับชุมชนในการเฝ้าระวังป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นอกจากนี้ครับมีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของนวัตกรรมการจัดการขยะอินทรีย์ที่ต้นทางและสร้างมูลค่าเพิ่มจากหนอนแมลงวันสู่ชุมชนและพิจารณาการส่งเสริมบทบาทเครือข่ายทสมและบูรณาการขับเคลื่อนเครือข่ายทสมนะครับรวมถึงภาคีเครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือสู่สังคมคาร์บอนต่ำมุ่งเน้นการป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าดีกว่าเกิดแล้วเข้าไปดับนะครับซึ่งจะเกิดความสูญเสียในหลายๆด้าน ซึ่งการดูแลพื้นที่ป่านะครับให้คงอยู่นั้นเป็นหน้าที่ของหลายฝ่ายเพื่อไม่ให้ป่านะฮะหรือว่าป่าไม้แห่งนี้นะครับคงอยู่คู่ประเทศรักษาสมดุลในระบบนิเวศต่อไปครับ